ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จูนเกียร์1ถึงเกียร์4จูนแบบนั้นเลยแล้วก็จูนอันบนสุด final หาการออกตัวเอาเองนะครับทำได้ทุกคันนะครับผมสูตรนี้
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Bugatti Veyron นะครับผมคันนี้ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ 1,888 นะครับผม น้ำหนักก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับคันนี้ มีคนขอมา ก็จะมาแต่งเป็นเครื่อง 200,000 นะครับผม
Okay.
ซื้อไปเลยเครื่อง 200,000 นะครับแล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับ แล้วก็ล้อยางซื้ออันแรกกับอันที่3นะครับซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมนะครับผม
Okay.
แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อหมดแล้วก็จะได้ 925 HP นะครับรอบเครื่อง 7,000 นะครับผม ตามข้างบนนี้เลย ก็มาดูสูตรเกียร์กันเลยสูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม สูตรเกียร์ 1ถึงเกียร์4เนี่ยเหมือนกันทุกคันนะครับเราจูนแค่ final หาการออกตัวเอานะครับผม จำแค่นี้เราก็จูนได้ทุกคันแล้วครับ แล้วก็จูนเกียร์5ถึงเกียร์7เนี่ย ความเร็วท้ายๆนะครับ เราก็หากันเอาเองนะครับผม ประมาณนี้จูนไม่ยากเลย แล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างผมก็โหลดหมดเลยนะ นี่ ก็โหลด เอาหลังเข้าเอาหน้าเข้าก่อน แค่นี้ แล้วก็หลังเข้า ก็โหลดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูถ่วงหลังกันเลย ก็ไม่ได้ถ่วงนะครับก็กดรีเซ็ตไปเลยนะครับผม ความสวยอันนี้ผมก็แต่งเองนะครับแต่งเองก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้เลิศหรูอะไรมากเพราะว่าแต่งไม่ค่อยเป็นนะครับผม รถสเต็ปรถบัคอะไรพวกนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไปดูสนามที่1กันเลยสนาม racing ไป เอาละครับก็มาดูสนามที่1กันนะครับผมก็ burn ยางไปเลยนิดหน่อย burn ยางไปนิดหน่อยประมาณ 20% ได้ แล้วก็ไปเบิ้ลรอบออกตัวนะครับชิงไฟ ปาดแบบนี้นะครับผมอันนี้ใส่เกียร์เองนะครับถ้าขับเกียร์ดีก็จะช้ากว่านี้นิดหน่อยนะครับ ก็ใส่เกียร์เองใส่ไปที่ 6,800 6,900 นะครับ อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 8.57 นะครับผม ก็ พอได้อยู่ แล้วก็มาดู run ที่2กันเลยก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมครับ burn นิดหน่อย 20% บาท อันนี้ใส่เกียร์แล้วก็ลากมาเกียร์ D แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift นะครับ มันจะทำยากๆหน่อย มือมันต้องเร็ว ก็จะวิ่งอยู่ที่ 8.40 นะครับผม ก็แรงมาก เดี๋ยวมาดู run ที่3กันเลยก็จะเป็นการกดสลับนะครับผมก็ burn ยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน 50% นะครับ ร้อนแล้วเราก็เข้าเส้นแล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลยครับยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม ยิ่งกดเร็วยิ่งแรง ก็วิ่งอยู่ที่ 7.02 นะครับผมโอ้โหโคตรแรงอ่ะวิ่ง7วิเลยนะครับ ระดับ7วิโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวมาดู สนามที่2กันเลยสนามในเมือง ก็ burn ยางเหมือนเดิมครับ burn ไปนิดหน่อย แล้วก็ไป burn รอบออกตัวชิงไฟปาดแบบนี้นะครับผม แล้วก็สับเกียร์ไปที่ 6,800 6,900 นะครับ ตุ้ม วิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 9.17 นะครับผม ก็ วิ่งได้ดีมาก เดี๋ยวมาดู run ที่2กันเลยก็กดโหมด drift เหมือนเดิมครับก็ burn ยางไปเลย นิดหน่อยให้มันออกตัวได้ ปันปันปัน ใส่เกียร์ปั๊บรีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับ ก็วิ่งอยู่ที่ 9.04 นะครับผม พอได้อยู่ รถมันหนักมากๆก็ต้องวิ่งแค่นี้แหละ มาดูรันที่3กันเลยก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็ burn ยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน 50% แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลย ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม วิ่งอยู่ที่ 7.40 นะครับผมโอ้โห 7.40 นะครับ บ้า แรงอยู่แรงอยู่ เดี๋ยวมาดูสนามสุดท้ายกันเลย สนามไฮเวย์ อันนี้ก็ใส่เกียร์เองเหมือนเดิมนะครับผม หาการออกตัวเอาเอง นี่ ปาด ปาด ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 9.19 นะครับ 9.19 ได้แค่นี้แหละ รถมันหนักมาก แล้วก็มาดูรันสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ burn ยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน 50% นะครับผม แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลยอย่างรวดเร็ว ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม ก็จะวิ่งอยู่ที่ 7.52 นะครับ 7.52 ก็ได้แค่นี้แหละ ขนาดกดเร็วแล้วยังได้แค่นี้เอง ก็มาดู top speed กันเลย burn ยางไปหน่อย burn มานิดนึงให้มันออกตัวได้ แล้วก็ไป แต่ ก็ออกไปหน่อยนึงก็เข้ามากดโหมด drift ได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดสลับได้เลยนะครับ ถ้าเราขับรถตรงแล้วเราเข้าไปกดสลับได้เลย มันก็จะวิ่งขึ้นเร็วมาก ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จูนเกียร์1ถึงเกียร์4จูนแบบนั้นเลย แล้วก็จูนอันบนสุด final หาการออกตัวเอาเองนะครับทำได้ทุกคันนะครับผม สูตรนี้ แล้วก็จูนเกียร์5ถึงเกียร์7ก็หา top speed กันเอาเองนะครับผม ง่ายๆครับจูนเกียร์ ตอนนี้ก็กดยิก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 เลย กดอย่างเร็ว กดอย่างเร็ว ก็วิ่งอยู่ในนี้ 530 525 ลดลงมาเรื่อยๆ ถ้ากดไปต่อเนื่องก็มีไหลๆแน่นอน ไปได้เรื่อยๆ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 530 ถ้าเรากดตลอด 540 ต้องมาแน่นอน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> คลิปหน้าจะเป็นคันไหนต่อไปก็ รอชมได้เลย สำหรับคลิปนี้ ไปละ สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ